insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ณัฐวุฒิโพสต์ข้อความรำลึก สิบสอง ปี เมษายน พฤษภาคม ห้าสาม ขอเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้เยาวชนที่ถูกคุมขังเพราะเคลื่อนไหวทางการเมือง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือ นปช.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า เราผ่านคืนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยความเข้าใจตรงกันว่า สายวันรุ่งขึ้น ผมจะเป็นตัวแทนแกนนำ นปช.ไปเจรจากับรัฐบาลที่รัฐสภา โดยมีนายประสบสุข บุญเดช ประธานวุฒิสภา ทำหน้าที่คนกลาง ทุกฝ่ายตกลงตามนี้ พวกเราแกนนำและคณะสวที่มาประสานงานแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ผมกับพรรคพวก ขึ้นเวทีชี้แจงเพิ่มเติมจนทุกอย่างนิ่ง รอเพียงเวลานัดหมาย สถานการณ์จะคลี่คลาย เราจะส่งพี่น้องกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ทุกคนรวมตัวกันหลังเวที สลับกันขึ้นปราศัย ร้องเพลง รออรุณรุ่ง ไม่มีใครเฉลียวใจว่าสิ่งที่กำลังคลืบคลานเข้ามา คือเงาอำมหิตที่ต้องสังเวยอีกหลายชีวิตของประชาชน เช้ามืดวันที่ สิบเก้า กลายเป็นเช้าที่มืดยาวนาน และยังคงความมืดมิดจนถึงปัจจุบัน สำหรับคนเสื้อแดงที่ถูกฆ่า และผู้รอดชีวิตที่เพื่อนล้มตายไปต่อหน้า เราไม่เคยเห็นแสงสว่างของเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่เคยสัมผัสแม้เพียงละอองของความยุติธรรม ทุกปีเรารำลึกถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนยังปรากฏอยู่ตรงหน้าความเจ็บปวด คับแค้น หลายครั้งต้องกัดฟันข่มน้ำตา อย่างไรก็ตาม สิบสอง ปี เมษาพฤษภา ห้าสาม ผมไม่สามารถมองย้อนเวลาไปสู่อดีต โดยข้ามความจริงแห่งปัจจุบันที่สังคมไทยยังพายเรือในอ่างความขัดแย้ง เด็กหลายคนยังถูกขัง หลายคนถูกคุกคามด้วยวิธีการต่างๆ อำนาจรัฐเดินหน้ากดปราบลูกหลานที่คิดต่างราวกับเป็นศัตรูผมตามไม่ค่อยทันแล้วว่ามีกลุ่มไหนใครบ้างในเรือนจำ รู้แต่จากข่าวว่าเด็กสาวชื่อตะวันกับเพื่อนๆ และคนอื่นๆยังไม่ได้รับการประกันตัว ไม่เคยรู้จักน้องๆเหล่านี้ มองความเคลื่อนไหวของพวกเขาทั้งในมุมที่เข้าใจและห่วงใย ประเมินว่าคงถึงวันไร้อิสรภาพในที่สุดแต่ก็ยังอยากเห็นกระบวนการยุติธรรม หยิบยื่นโอกาสให้ลูกหลาน เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่งในกรงขัง และอีกหลายคนในชะตากรรมเดียวกัน ทุกการยื่นขอประกันตัว อยากให้ความเมตตามีบทบาทสำคัญในคำวินิจฉัย เงื่อนไข ข้อกำหนดทั้งหลาย ผมเชื่อว่าทุกคนรับได้ เหมือนแกนนำคนอื่นๆก่อนหน้านี้ ซึ่งจำกัดความเคลื่อนไหวของตนตามนั้น คนในขบวนการต่อสู้ก็รับรู้ ไม่มีใครไปกดดัน เพราะเข้าใจและเห็นใจ ตลอดมาถ้าไม่มีน้องๆถามผม ไม่เคยแสดงความเห็น แต่วันนี้ขอส่งความปรารถนาดีถึงทุกคนว่า วันเวลายังคงเป็นของคนหนุ่มสาว รัดกุม ปลอดภัย มีเหตุผล สอดคล้องกับความจริงของสถานการณ์ เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาประกอบการต่อสู้ การทยอยกันเข้าคุก ไม่ส่งผลเปลี่ยนแปลงใดๆ อย่างน้อยก็ในห้วงเวลานี้ เราเคยเจ็บปวดและสูญเสีย เพราะถูกให้ร้าย เป็นควายแดง ผู้ก่อการร้าย ผังล้มเจ้าและอื่นๆ ไม่อยากให้ลูกหลานประสบชะตากรรมแบบเรา ไม่อยากเห็นว่าพวกเขาถูกทำลาย ด้วยข้อกล่าวหาละเอียดอ่อน ซึ่งถึงที่สุดจะไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย วาระครบรอบ สิบสอง ปี เมษาพฤษภา ห้าสาม ในฐานะคนเสื้อแดงคนหนึ่ง ผมขอเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้น้องๆที่ถูกจำขัง เพราะเคลื่อนไหวทางการเมือง ถ้าเรียกเด็กวัยนี้เป็นลูกหลาน การปฏิบัติต่อพวกเขาก็ควรสอดรับกัน พ่อแม่ลงมือตีลูก วางไม้เรียวแล้วยังวิ่งไปร้องไห้ เราจะขังคุกลูกหลานไว้ โดยไม่รู้สึกอะไรได้จริงหรือ ปล่อยเด็กออกจากคุกเถอะครับแฮชแท็ก ยุติธรรมไม่มี สิบสอง ปีเราไม่ลืม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ